สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับสวนผึ้งราชบุรีนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะไปเที่ยวชมตลาดโอ๊ะป่อยแต่เสียดายนะครับวันนี้ผมมาตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ สายแล้วนะครับจริงๆนะต้องมาตอนเช้านะครับตอนเช้านะเขาจะมีทำบุญตักบาตรนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นตลาดที่บรรยากาศดีมากและของกินเยอะมากๆครับไปเดี๋ยวไปเลยครับชมบรรยากาศกัน นี่ก็คือตลาดโอ๊ะป่อยนะครับที่ผมจะชอบมาในทุกๆอาทิตย์เลยครับเวลาว่างจะมาหาของกินแล้วก็มานั่งเล่นนั่งชมบรรยากาศนะครับ ข้างในเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างดีแล้วก็ของกินเยอะแยะเยอะแยะมากมายเลยครับผมมากี่ทีก็ไม่เคยเบื่อแล้วก็ทุกอาทิตย์เลยครับที่ว่างผมก็จะมาที่เนี่ยครับ
พวกเราก่อนได้นะครับ เพียงแค่สแกน คิวอาร์ Code กดลงทะเบียนกรอกข้อมูลนะครับ
เดี๋ยวพาไปชมดูบรรยากาศ ก่อนที่จะไปกินอาหารนะครับ จริงๆที่ผมบอกครับทุกคนว่าตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยเขาก็จะมี ตักบาตรเวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับแต่วันนี้เรามาสายมากเพราะเมื่อคืนเราเพลียนะครับนอนไปเยอะมากนะครับตรงนี้ก็จะเป็น จุดบริเวณที่ตักบาตรตอนเช้านะครับ ที่นี่ครับทุกคนเขาบรรยากาศดีมากเขาจะมี ของขายของชุมชนนะครับขายแล้วก็มีจุดบริเวณที่ให้ถ่ายรูปมีบริเวณที่ให้นั่งเล่นแล้วอาหารที่เนี่ยมันเป็นอาหารของคนในชุมชนที่นี่เขาเอามาขายนะครับผมบอกเลยเลยว่าที่อาหารที่เนี่ยอร่อยทุกร้านเลยครับแล้วก็มันจะมีลำธารนะครับลำลำธารเนี่ยที่น้ำไหลผ่านแล้วแล้วนั่งชมบรรยากาศผมบอกเลยว่าที่เนี่ยตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยดีสุดๆเลยครับดีมากๆเลยที่จังหวัดราชบุรีสวนผึ้งนี่ก็ไม่แพ้ที่ไหนในประเทศไทยเลยนะครับ นี่เขาก็จะเป็นขายเสื้อผ้า ฝั่งนี้เขาจะขายเสื้อผ้าขายของใช้นะครับฝั่งนู้นเขาจะขายอาหาร งานประดิษฐ์อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปอะไรต่างๆนะทุกคน นี่ครับก็คือบรรยากาศติดน้ำเลยครับทุกคนโหน้ำนี่ใสมากแล้วที่เนี่ยร่มเย็นมากๆเลยครับ ก็จะพาทุกคนเนี่ยเดินไปดูนะครับว่าเขามีอะไรขายมั่งแล้วก็หาซื้อของมานั่งกิน รอบๆแถวๆนี้นะครับ เป็นข้าวหลามโอ๊ะป่อย ข้าวเกรียบว่าวก็มีนะคน เขาทำกันสดๆเลยนะ ขนมครก
อะไรนึกว่าลงมาถ่ายรูปให้มันไม่ใช่เหรอ
อืมดีดีดีแล้วนี่ก็คือผัดไทยอีกหนึ่งร้านนะครับที่ว่าใครมาที่เนี่ยก็ต้องลองชิมนะครับผัดไทยที่นี่ อร่อยมากๆเลยทุกคน ผัดไทยเจ้าอร่อยเลยครับร้านนี้ เขามีทั้งแบบเป็นจานเลยนะทุกคนแล้วก็แบบอันเนี้ย แบบเป็นห่อห่อกลับบ้านเลยนะเขาใส่ใจรายละเอียดมาก โอเค ขอบคุณครับนี่คือ
บอกให้มาใช่ไหมที่ป้าก็บอกให้มาตลาดพี่เขาหน่อยสิลูก
<laughs> อันนี้ขนมอะไรครับเนี่ยน้อง
ขนมบ้าบิ่นค่ะ
บ้าบินโอ้ขนมบ้าบิน น่ากินมากๆไม่เหมือนกันยังไงครับต่างกัน
อันนี้จะเป็นเผือกค่ะอันนี้เป็นงาดำ
อ๋อเอาเผือกก็ได้ครับ
ทานนี้หรือว่าใส่ถุงค่ะ
เห็นไหมเป็นแฟนเป็นแฟน
ทานเนี่ยครับ <laughs>
ขอบคุณค่ะมาจิ้มได้เลยค่ะ
เอได้แล้ว
ติดตามพี่ก็เลยพี่เขาพาเที่ยว
มาเจอป้าที่เขาติดตามเพจผมอยู่นะ
แต่พี่แต่พี่เขาไปคนเดียว
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
จ้า
แล้วนี่เนี่ยผมผ่านมาหลายรอบมากๆเลยข้าวแดกงา ผมจะลองซื้อไปชิมดูนะครับชิ้นยี่สิบห้าใช่ไหมครับ ให้ชิ้นหนึ่งครับ
ใช่ค่ะ
เอาขอลองชิมอันหนึ่งเลยได้ไหม อืมนี่ โอเค
ถ้ายังไม่จิ้มมันก็จะ
ข้าวแดกงา
ไม่ค่อยมี
อืม อร่อยดีมันเอาราดอะไรครับ
เป็นน้ำผึ้งเชื่อมน้ำตาล
น้ำผึ้งเหรอ น้ำผึ้งอ่ะไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวพอ อืม ถุงทองไข่ครับถุงทองหมูทุกคน อืม นี่นะก็ซื้อของมากินนะครับมีก๋วยจั๊บมีถุงทอง อันนี้บะบิ่นบะบิ่น อันนี้ก็จะเป็นข้าวแดกงาทุกคน หมู ผัดไทย เดี๋ยวลองชิมดูนะ ผัดไทย ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเจ้านี้น่ากินมากเลยทุกคน อืมเป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวแดกงาครับ อันนี้เป็นบ้าบินไส้เผือกนะครับทุกคน อืม อืมอร่อยจริงนะเนี่ย โอเคครับทุกคนแล้วผมก็ฝากตลาดโอ๊ะป่อยนะครับราชบุรีไว้เพียงเท่านี้นะครับตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆเลยครับมันมีทั้งอาหารมีทั้งธรรมชาติที่ดีแล้วก็ ที่เนี่ยครับมันดีอย่างคือมันเป็น ชาวบ้านหรือชุมชนที่เนี่ยเขาก็จะมาขายอาหารที่นี่นะครับมีคนบอกผมว่าเขาไม่มีคนนอกเข้ามาขายเลยนะครับจะเป็นของชุมชนที่เข้ามาขายที่นี่นะครับแล้วก็จะได้สร้างรายได้เศรษฐกิจให้กับชุมชนนะครับแล้วผมก็ประจำเลยครับชอบมากินที่นี่นะแล้วใครที่มีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวครับตลาดโอ๊ะป่อยราชบุรีนะครับให้มาตั้งแต่ประมาณเช้านะครับประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้านะเขาก็จะมีอ่า เขาเรียกว่าอ่าอะไรวะตักบาตรนะครับตักบาตรยามเช้าเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคนแล้วก็ที่นี่ครับจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับปิดประมาณบ่ายสองนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ